โรงเรียนบ้านจันลม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จังหวัดศรีสะเกษประจำปีการศึกษา 2566 ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านจันลม ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลลมสัก อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 บริหารงานโดย นายจำนานไพบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันลม จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 211 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน ขอนำเรียนรายงานการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงของโรงเรียนบ้านจันลมดังนี้ ด้านบริบทของสถานศึกษาหรือชุมชน โรงเรียนบ้านจันลม มีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มีการติดป้ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงบริเวณหน้าโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง นักเรียนได้รับทราบ มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถให้ผู้เรียนเข้าไปศึกษาและลงมือปฏิบัติได้จริงในสถานศึกษา อาทิเช่น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านจันลม โรงเพาะเห็ด กระชังปลา แปลงผักปลอดสารพิษ และแหล่งเรียนรู้ชุมชน เช่น กลุ่มข้าวอินทรีย์บ้านวิทย์ อีกทั้งบริเวณโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ มีความสะอาด น่าอยู่ ปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านจันลม ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีลห้าและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด
เหมือนดอกบัว ที่เกิดในโคลนตม
มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระหน้าเสาธง และเย็นวันศุกร์ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนและครู เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามหลักศีลห้า และเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านจันลม และชุมชน เป็นสมาชิกโครงการโรงเรียนและหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงทุกคน โรงเรียนบ้านจันลม มีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติครู ผู้เป็นตัวอย่างที่ดี เพื่อให้ครูมีกำลังใจในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผลักดันแบบอย่างที่ดี ให้เป็นตัวอย่างของนักเรียนและชุมชน มีการสร้างความปรองดองในหมู่คณะ ทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการรวมกลุ่มส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน เช่น การปลูกผัก การทำก้อนเชื้อเห็ด การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงปลา และชุมชนมีการจัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อส่งเสริมอาชีพ โดยโรงเรียนและชุมชน มีการนำสินค้าเข้าสู่ระบบ SSK 3 e-Market ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านจันลม ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ปลูกฝังศีลธรรมอันดีงาม เป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยมีการบริหารจัดการแบบ บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารงาน โดยประกอบด้วย ตัวแทนชุมชน โรงเรียน นักเรียน พระสงฆ์ โดยมีการมอบหมายงานในการดูแลโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงอย่างชัดเจน เพื่อที่จะสามารถนำผลงานที่ได้จากการดำเนินงานต่างๆ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนและโรงเรียนให้มากที่สุด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ โดยปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม เพื่อพัฒนานักเรียนให้สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติจริงได้
ปิริสชานัง
เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร และการมีจิตอาสาช่วยเหลือโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านจันลม มีการนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ผ้าพื้นบ้านจังหวัดศรีสะเกษเพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมท้องถิ่น มีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักศีลธรรม และคุณธรรมของศาสนา มีหลักการประชาธิปไตยในการดำเนินชีวิต ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนและสังคม ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านจันลม มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กระบวนการการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และมองเห็นเป็นรูปธรรม มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัว ปลูกข้าว เพาะเห็ด เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา ที่สามารถให้นักเรียนและชุมชน เข้าศึกษาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฝึกให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม ในโครงการโรงเรียนศีล5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
5 นาทีห้ามขยับ
โรงเรียนบ้านจันลม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาตรวจเยี่ยมในวันนี้ โรงเรียนบ้านจันลม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดกับผู้เรียนและสังคมได้ ด้วยความเชื่อมั่น ยึดมั่นในความดี ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ สร้างเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ให้ประเทศชาติมีความเจริญสืบไป
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม น้อมนำความพอเพียงสู่การศึกษา